สวัสดีครับแฟนฮานอยทุกท่านนะครับอันนี้ชุดขยันนะฮะ ฮานอยวันที่สี่นะครับไปดูผลเมื่อวานก่อนนะครับชุดขยันนะฮะ นี้ พิเศษ ธรรมดา V นะฮะสามสองหนึ่งแปดสองนะ วันมียี่สิบสองตัวนะสามสองหนึ่ง คัดออกมาผิดนะครับ แปดสองมีนะ เข้าสองแล้วนะครับ สองสี่เจ็ดศูนย์เจ็ดเลขสี่ยงบนไม่เข้าอยู่แล้ว ศูนย์เจ็ดนี่ครับ สามแล้วนะครับ ส่วนนอย วี พี สี่ศูนย์หนึ่ง ศูนย์หนึ่งตรงนี้ แล้วก็เจ็ดหนึ่งอยู่ตรงนี้ มันเข้าเยอะนะ ศูนย์หนึ่งศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ด แปดสองสองหนึ่ง ห้า เข้าห้านะครับจากหกหลุดไปแค่หนึ่งนะ ติดตามได้ครับชุดนี้โอเคเดี๋ยวไปดูไปหาวันนี้กัน วันที่สี่นะเราจะได้ตัวไหนนะครับ ที่สี่นะครับขอจับตรงนี้นะ หนึ่ง สี่ ห้า แปด ศูนย์สอง ศูนย์หนึ่ง สี่ห้าเจ็ดโอเค บังไว้นะฮะเดี๋ยวจะงงกัน ได้ชุดนี้นะครับ หนึ่งสี่ห้าศูนย์แปดสองเจ็ดเด่นคือหนึ่งสี่ห้าศูนย์นะครับ กลุ่มที่หนึ่งก็มีหนึ่งสี่ หนึ่งห้าหนึ่งศูนย์ สี่ห้า สี่ศูนย์แล้วก็ห้าศูนย์นะครับ แปดสองแปดเจ็ด สองเจ็ด หนึ่งแปดหนึ่งสองหนึ่งเจ็ด สี่แปด สี่สอง สี่เจ็ด ห้าแปดห้าสอง ห้าเจ็ด ศูนย์แปดศูนย์สองแล้วก็ ศูนย์เจ็ด วันนี้เด่นหนึ่งกับศูนย์นะครับ เด่นหนึ่งกับศูนย์นะครับ อ่าจับออกมานะหนึ่ง หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งศูนย์ หนึ่งแปด หนึ่งสอง หนึ่งเจ็ดนะครับ ส่วนศูนย์ สี่ศูนย์ ห้าศูนย์ ไม่รู้ที่ดึงมาจะเข้าหรือเปล่านะครับ ก็ต้องเลือกดูนะครับอันนี้ดึงจากตัวเด่นนะครับมันต้องมีหลักในการดึงนะครับไม่งั้นจะ ดึงตัวเลขออกมาไม่ได้นะครับส่วนท่านใดที่มีในใจก็ลองพิจารณาดูนะครับ ดูตัวชนบ้างครับนี่สี่ห้ามีไหม ไม่มี มีชนนี่สี่ห้า ไอ้สี่แปด ห้าแปดสี่สอง ห้าแปดสี่สองแล้วก็สี่ห้ามีก็มีชนนะครับ นะครับโอเคครับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะสำหรับแนวทางชุดขยันนะครับ ก็ฝากครับเตือนไว้เลยฮะตัวเลขมีเข้ามีหลุดโปรดใช้วิจารณญาณของท่านในการรับข้อมูลนะครับ ส่วนวันนี้ต้องลาไปแล้วนะครับพบกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ